กับในส่วนของ The Zuii
The Zuii ครับผม
The Zuii โอ้โห ชื่อคุณเป็นศัพท์โปรตุเกสหรือเปล่าคะ
เป็นศัพท์ไทยนี่แหละครับ
ศัพท์ไทย
ครับ
คือที่มาที่ไปคือ
คือแบบว่ามันเป็นการเหมือนคล้ายๆ improvisation นะครับ เล่นออกมาจากใจ คือสุยๆกันไปอะไรประมาณนี้
อ๋อ สุยๆกันไปนะ
ใช่ครับ
วันนี้ 8 นาที
จัดไปครับ
จับไปเต็มที่เต็มแม็กอย่าเกินนะ
เต็มที่ครับ ไม่เกินแน่นอน
ที่สุดนะ The Zuii
ครับผม
มาจากจังหวัด
ก็รวมๆกันมาครับ จะมีกรุงเทพโคราชครับ
อ๋อเรียกได้ว่ามาจากกรุงเทพแล้วก็มาเอาที่โคราชอีก
หลายสถาบัน
มาถึงขอนแก่นเอาขอนแก่นด้วยไหม
โอ้ไม่ครับไม่
พอแล้วตอนนี้เต็มที่แล้วนะคะเดี๋ยวจะเป็นผิดแนวไปนะ
ครับผม
สมาชิกทั้งหมดมี
5 คนครับ
5 คน
ครับ
แนวดนตรีที่เรานำมาประกวดเป็นแนว
ร็อกทั่วไปนี่แหละครับ
ร็อกทั่วไป
ครับ
นะมอนิเตอร์
ได้ยินครับได้ยินครับโอเค
อย่าเหยียบนะ
ไม่เหยียบครับไม่มีแน่
ได้ยินแต่ห้ามเหยียบ
ไม่มีแน่นอนครับ
เห็นฝีไม้ลายมือเพื่อนๆแล้ววงสุดท้ายเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
โอ้ ก็ เห็นเพื่อนๆก็เก่งหลายคนนะครับ ก็ ไม่รู้สู้ได้หรือเปล่า
นะ
น่ากลัวเลยทีเดียว
3 วง
ครับ
ขอให้เป็นหนึ่งในนั้น
สาธุ
ทำให้เต็มที่
ครับผม
ได้ไปแน่นอนนะคะง่ายๆนะคะด้านนี้พร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วสู้ๆเนาะ
ครับ พร้อมยังครับ พร้อมแล้วนะ
กรุงเทพโคราชนะคะมาไกลยังไงต้องขอขอบคุณด้วยนะคะน้องๆทุกจังหวัดเลยนะคะที่มา
ครับ
ยืนอยู่ที่เวทีนี้ พร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่าเนาะ
พร้อมเลยครับ
ไปพบกับ8 นาทีกับ The Zuii ค่ะ
สวัสดีครับ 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 ขอ check sound ก่อนแล้วกันนะฮะ เปิดไปเลยฮะ ก็ check sound ที่เรียบร้อยโอเคไหมครับ โอเคไหม เพลงต่อไปเพลงที่ใช้ในการประกวดครับ ชื่อว่าเพลงยื้อต้นฉบับที่เป็นของพอสครับเราเล่นของครัวแล้วกันจบไปแล้ว ก่อนอื่นขอแนะนำสมาชิกก่อนนะ มือกลองข้างหลังชื่อแท่งครับผม มือกีตาร์ขวามือผมชื่อยุทธครับ มือเบสชื่อเอี่ยวครับ มือกีตาร์คนนี้ชื่อพุทธครับผม ส่วนแบงค์ร้องนำครับ พวกเราวง The Zuii เพลงนี้เพลงยื้อ จัดไปเลยฮะ เมื่อเวลาที่ผ่านมา เธอได้ทำให้ชีวิตฉันมีคุณค่า แต่เมื่อเวลาที่เปลี่ยนไป ใจของเธอก็เริ่มห่างออกไปช้าๆอยากจะมีคำบางคำจะบอกให้เธอไม่จากไปอยากบอกให้เธอได้รับรู้ว่าฉันนั้นรักเธอแต่ว่าเวลามันยังเดินไปสู่ความจริงที่ปวดใจอยากจะรั้งเอาไว้อยากจะ ฉัน ก็รู้สักวันต้องจบลง และชีวิตก็คงกลับไปเหมือนเก่า ยื้อฉันไม่ให้เธอจากไป เธอฉุดรั้งเอาไว้เธอไม่ไปจากเรา ทุกครั้งที่ฉันจะตัดใจ ไปให้ห่างให้ชีวิตเธอได้เริ่มใหม่ ทุกครั้งฉันเองก็หนักใจ เมื่อตัวฉันเมื่อใจฉันไม่ยอม อยากจะมีคำบางคำจะบอกให้เธอไม่จากไปอยากบอกให้เธอได้รับรู้ว่าฉันนั้นรักเธอก็รู้แต่ว่าเวลามันยังเดินไปสู่ความจริงที่ปวดใจอยากจะรั้งเอาไว้อยาก ฉัน ก็รู้สักวันต้องจบลง และชีวิตก็คงกลับไปเหมือนเก่า ยื้อฉันไว้ไม่ให้เธอจากไป เธอฉุดรั้งเอาไว้ว่าเธอไม่ไปจากเรา พยายามฝืนไปเท่าไรแต่หัวใจมันยังไม่ยอมที่จะรักชีวิตของฉันมันหมดความหมายจึงอยากจะขอให้เราพลังให้เธอไป ต้องขอขอบคุณตึกทองนะที่จัดงานดีๆนี้ขึ้นมา ขอบคุณคณะกรรมการ3ท่านนะขอบคุณเพื่อนๆนักดนตรีทุกคน ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ผมมาเล่นเลยครับ พวกเราวงสูงขอบคุณจากใจจริงครับขอบคุณมากครับ One, two, three อยากจะมีคำบางคำจะบอกให้เธอไม่จากไปอยากบอกให้เธอได้รับรู้ว่าฉันรักเธอก็รู้แต่ว่าเวลามันยังเดินไปสู่ความจริงที่ปวดใจอยากจะรั้งเอาไว้อยากจะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ก็ ต้องบอกว่านะคะขอบคุณนะคะให้ไปพักผ่อนนะคะต้องดูให้ครบนะโอ้ยดีแล้วที่เราเป็นพิธีกรเนาะดีเจแบงค์เนาะไม่ได้เป็นคณะกรรมการไม่งั้นปวดหัวตายเลย
เหนื่อยฮะเห็นแต่ละวงเล่นนี่แบบ
อ๋อ
มือกีตาร์ก็สุดยอดนักร้องนี่
รักพี่เสียดายน้อง มือนี่โอ้ยมันจะให้คะแนนยังไงถ้าเป็นเราสองคนนะตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะคะแน่นอนที่สุดยังไงก็ต้องมีแค่ 3 นะ
ใช่ครับ
<laughs> อ่ะเพราะวันนี้โอ้โหมีสละสิทธิ์ไปหนึ่งนะถือว่าตัดตัวเลือกไปแล้วนะ
ใช่แล้วครับ ใช่แล้ว
ปกติเขามี15นะวันนี้14นะคะฉะนั้น